อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ 7 โมงเช้าวันพฤหัสบดีที่4 เมษายนค่ะพี่น้อง67ค่ะ มาค่ะ วันนี้มาชม กวางกินบักมี <laughs> พามาชมกวางกินบักมี่ค่ะคลิปนี้นะคะ กับมาเบิ่งพัฒนาการของกวางน้อยค่ะพี่น้อง นะคะ มาชมพัฒนาการของเด็ก เฮ้ยแสบคัก คุณยายรู้จักกันอันบักมี่เพิ่น หล่นลงมาจากต้นไหมคะเพิ่นเอิญเอาควักเอามือเศร้าว่าปั๊บไปเอาบักมี่เนี่ยไปให้กวางมาสัญจาพุ่นนะ หน่วยที่สุกกับมีหน่วยที่เขาใส่บ่ได้มันหล่นลงมาเนาะค่ะ นี่ มันเป็นที่เพิ่นบ่เอาแล้วไหมคะ คุณยายเพิ่นบ่เอาแล้วเพิ่นก็เลย เอาให้ค่ะ มักคักแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ บักมี่นะคะ มาค่ะถือโอกาสนี้ไปเบิ่งกวางน้อยนะคะ กวางน้อยสวัสดีจ้า เอวาวันนี้ครบ3 เดือนเต็มนะคะ คุณนาโตน้อยๆก็ขึ้นโค้มเขา เอวาคนไหนยกมือคนนี้ไหมลูก คนนี้เอวา นะคะ ตัวแรกแหกหมานของปี67น้องอายุได้3 เดือนเต็มวันนี้นะคะเกิดวันที่4 มกรา แล้วก็จะมีน้องโอโห คนนี้เด็กชายโอโห2 เดือนเต็มนะคะเกิดวันที่4 กุมภาวันนี้4 เมษายนนะคะ โอ้โหโอ้โห นี่จ้า แล้วก็น้องเอิญ น้องเอิญนะคะ น้องเอิญเกิดวันที่9 มกรานะคะ ใกล้จะ3 เดือนเต็มแล้วน้องเอิญนะคะ คนนี้นะ <laughs> จ้าเอจ้าเอ คือผ้ากระแลนวุ่นวันอยู่ลูกหอมบักมี่คักพี่น้องค่ะ <laughs> หอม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  สวัสดี FC ทั้งทางใกล้ทางไกล FC ต่างประเทศในประเทศนะคะ ค่ะ เอ้ยไล่กันหมดใหญ่ไล่กันหมดละพี่น้อง ก็จะมี น้องเอวา ยายขอถ่ายรูปหน่อย น้องเอวา แล้วก็น้องเอิญ แล้วก็น้องโอโหนะคะ เพิ่นจองไว้3ตัวแล้วนะคะ ยังมีน้องไอรินกับน้องอนันต์นะคะที่ยังไม่มีใครจอง รอให้เป็นไงจักน้อยจังว่ากันนะคะน้องไอรินกับน้อง ไอรินน่ะเกิดวันที่2 มีนาวันนี้ก็ครบเดือนแล้วเดือนหนึ่งกับ2 วันนะคะน้องไอรินนะคะ น้องไอริน ไอรินจ๋านี่คู่นี้นะคะยังไม่มีใครจองนะคะ นี่คู่นี้นะคะเดี๋ยวไงจักหน่อยจะเปิดให้จองค่ะพี่น้องค่ะ รอลูกของปูเป้ด้วยนะคะ ลูกของปูเป้ เอารถมาใส่เอาเด้ค่ะพี่น้อง กันจะซื้อจากฟาร์มเฮา หาแนวมาใส่แล้วก็เอารถมารับไปเองจ้านะคะ นี่ค่ะ เฮาบ่ได้ขายแพงเด้พี่น้องห้ามกระพริบตาเด้อจ้าค่ะแม่นเฮาเปิดจองมือได้ละกะฟ้าวๆเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขายแพงนะคะ ลูกกวางนะคะ ไว้เพิ่น น้องเอิญน้องเอวาน้องโอโหนี่ก็เอาไว้ให้เพิ่น4-5 เดือนนะคะ เจ้าของเพิ่นจะมารับนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็รอตัวหนึ่งในนี้ ถ้าเป็นเด็กหญิงก็จะได้เปิดพร้อมกันเลยค่ะเปิดแบ่งพร้อมกันเลย อยู่ดีมีแฮงสุขโตพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุขโต เขาเพิ่นนี่ก็มีคนถามมาแล้วถามมาอีกอยู่เนาะค่ะเฮาก็คิดว่าเพิ่นสิลนเพิ่นก็บ่ทันลนจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะเขากวางหล่นวันไหนก็จะได้ทำคลิปให้ชมอีกนะคะ นะคะบอกพร้าวก็มีด้วยค่ะมือเนี่ยบอกพร้าวเคินว่าหยัง บอกพร้าวเพิ่นเฮ็ดไอศครีมแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็ขายน้ำบอกพร้าวน้ำเนื้ออ่อนน้ำแบบนี้นี่ค่ะนี่ มันนี่คันมันแข็งโพดจังซี่นี่ค่ะ ร้านไอติมเพิ่นแบ่งให้นะคะ ก็เอามาให้น้องกวางนะคะถ้าเรากินไม่หมดเราก็มาให้น้องเลย นะคะเนื้อมะพร้าวแข็ง นะคะ นี่ค่ะช่วงนี้คือ เดี๋ยว ฝากกดติดตามเลยนะคะสำหรับท่านที่บ้านได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยค่ะเด้อ เสียงพญาโอนไล่มาหน่อย อยู่ทางนั้น <laughs> เพิ่นเลี้ยงกระต่ายไว้นั่นค่ะหมาหน่อยเขามาเบิ่งกระต่าย หมาหน่อยอย่าไปเฮ็ดกระต่ายเด้อลูกเด้อ เข้ามาในคอกกวางบ่ได้ค่ะหมาหน่อย เพราะว่าจะโดนกวางกระทืบนะคะ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้พามาชม กวางกินบักมี่แล้วก็พัฒนาการของเด็กๆนะคะเด็กๆก็ มีอายุตั้งแต่1 เดือน2 เดือนแล้วก็3 เดือนนะคะ นี่ค่ะ1 เดือน2 เดือน3 เดือน เอวานี่ได้3 เดือนแล้วนะคะ เอวาตัวใหญ่สุดเอวา I love you I love you <laughs> I love you big much
มีดิบกินบ่ล่ะเจาะได้บ่
บักมี่ดีพระเจ้ากำลังพยายามอยู่
เจาะมันได้ ต้องให้เบี้ยๆมันหน่อย ของโปรดเลยได้น่ะ
แม่นบอบักมี่ดิบก็กินบ่
มีบักพร้าวกล้วย
เอ้ยมื้อนี้ได้แต่แนวสอบ
ละไม้ทุกอย่าง
เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเอาให้เบิ่งบักมี่ก็กินนะคะ บักมี่ก็กินกล้วยก็กินบักพร้าวก็กินมีหยังแน่บ่กิน มีส่วนน้อยที่ไม่กินนะคะ <laughs> เลี้ยงง่ายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงง่ายตอบโจทย์ปลอดโรคปลอดภัยนะคะถ่ายพยาธิปีละ2 ครั้งเท่านั้นนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ สำหรับท่านที่ยังลังเลนี่คือ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะเขาจะถ่ายให้เบิ่งนะคะมันก็จะแตกต่างกันคือแบบ จะเสียค่าเฮ็ดคอกแน่เนาะคะ จะเสียค่าเฮ็ด คอกแน่จักหน่อยค่ะ นะคะ แต่ว่าความเลี้ยงง่ายนี่เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆเลย อ่ะเอาใหม่นะคะ อ่ะเด็กๆเด็กๆทั้งห้ายกมือ ยกมือเลย เอวา น้องเอวานี่3 เดือนแล้ว เอวากับโอกับเอิญนะคะจะ3 เดือนแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ น้องเอิญ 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 น้องโอโหนะคะ โอโหนี่2 เดือนนะคะ2 เดือน 2 เดือนเต็ม นี่ค่ะ คู่เล็กก็มีนะคะ เอา นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสงสัยค่ะ สามารถ ว่าเลี้ยงง่ายหรือว่าง่ายจังใดก็โทรมาคุยกันได้ค่ะ 0963956551 นะคะ 0963956551 อดัมฟาร์มนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย